Matichon Podcast.
Matichon Podcast ไทยพบพม่า เวลาเหลือไม่มากสำหรับมาเลเซียกับการจัดการปัญหาในพม่า โดยลลิตา หาญวงษ์ สี่ปีมาแล้วที่พม่าตกอยู่ในภาวะสงคราม ความจริงตลอด แปดสิบ ปีมานี้ พม่าก็อยู่ท่ามกลางการสู้รบมาตลอด คำถามที่ว่าจะหยุดความรุนแรงและผลักดันให้เกิดสันติภาพในพม่าอย่างยั่งยืนได้อย่างไร น่าจะอยู่ในความคิดคำนึงของผู้นำในอาเซียนและผู้นำโลกอีกหลายๆคน แต่ท้ายที่สุดเมื่อได้โอกาสแก้ปัญหาแล้ว ก็มักจะถอดใจ เพราะความซับซ้อนของปัญหาในพม่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะเข้าใจ ไม่ต้องพูดถึงจะแก้ปัญหาได้ ผู้เขียนกำลังพูดถึงบทบาทของอาเซียน และประธานอาเซียน กับวิกฤตการณ์ในพม่าค่ะ ตั้งแต่เกิดรัฐประหาร ประธานอาเซียนหมุนเวียนสับเปลี่ยนไป สี่ คนประเทศแล้ว และมีทูตพิเศษหรือ Special Envoy ที่เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศช่วยขับเคลื่อนให้พม่ากลับมาสงบอีกครั้งไปแล้ว สี่ คน ก่อนมาเลเซียจะขึ้นมาในปีนี้ ลาวเป็นประธานอาเซียนในปีคศสองพันยี่สิบสี่ และแต่งตั้งอารุณแก้วกิติคุณให้เป็นทูตพิเศษอาเซียนด้านพม่า ในแวดวงการเมืองอาเซียนและวงการทูต ท่านอารุณแก้วถือเป็นนักการทูตที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของลาว ระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นทูตพิเศษ ท่านก็มีโอกาสได้พบปะกับมินอ่องลาย ผู้นำรัฐบาลทหารพม่าอยู่หลายครั้ง แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถผลักดันอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันได้ ส่วนหนึ่งเพราะว่านโยบายของประเทศลาว และผู้นำสูงสุดของลาวเอง ก็ไม่ได้อินกับพม่า แม้ว่าท่านอารุณแก้วจะเดินสายพบปะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพม่า แต่ท้ายสุดเราก็กลับมาที่ความจริงใจของประธานอาเซียนในปีนั้นๆ ว่าจะจริงจังกับปัญหาพม่าแค่ไหน เมื่อมาเลเซียขึ้นมาเป็นประธานอาเซียน เราเห็นภาพที่แตกต่างออกไป มาเลเซียแต่งตั้งออตมันฮาชิม เป็นทูตพิเศษด้านพม่ามาตั้งแต่เดือนมกราคม แต่เราจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ และโดดลงมาเล่นเอง ตั้งแต่แต่งตั้งอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ใครอ่านใจอันวาอิบราฮิม ก็คงจะรู้ว่าหน้าที่ของอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย คือเข้าไปช่วยแก้ปมเงื่อนในพม่า เพราะมาเลเซียไม่ได้มีชายแดนติดกับพม่า ไม่ได้อินกับสงครามความขัดแย้งในพม่า วิกฤตการณ์โรฮิงญาเมื่อหลายปีก่อน อาจจะทำให้สังคมมุสลิมในมาเลเซียตื่นตัวบ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามาเลเซียแทบไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองในพม่า แล้วเหตุใดนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจึงมุ่งมั่นกับพม่านัก ถึงขนาดยอมเดินทางเช้าไปเย็นกลับมากรุงเทพเพื่อพบปะกับมินอ่องหล่ายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเข้าหารือด้วย ตั้งแต่รัฐบาลไทยเชิญมินอ่องหล่าย ให้มาเข้าร่วมการประชุมบิมสเทคที่กรุงเทพเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ไทยก็กลายเป็นตำบลกระสุนตก เพราะถูกรุมประณามจากคนไทยด้วยกันเองและนานาชาติ ที่มองว่าเหตุใดไทยต้องไปให้ความชอบธรรมกับมินอ่องหล่าย ที่ผ่านมามีแต่ประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างจีน รัสเซีย และเบลารุส ที่อาแขนต้อนรับมินอ่องหล่าย ผู้เขียนอาจมองต่างออกไป เพราะเชื่อว่าผู้ที่จะยุติปัญหานี้ได้ ต้องเป็นคนที่ผูกปมนี้เท่านั้น ทางออกของสงครามกลางเมืองในพม่ามีสองทางเท่านั้น ทางออกแรกคือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ ต้องชนะกองทัพพม่าแบบเด็ดขาด หมายถึงต้องบุกเข้าไปยึดเนปยีดอ มันดาเล หรือย่างกุ้ง เหมือนกับที่กองทัพเวียดนามเหนือบุกยึดไส้ง่อนได้แบบเบ็ดเสร็จ ในวันที่ สามสิบ เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้มล้างรัฐบาลเวียดนามใต้ และสถาปนาอำนาจนำของตนเองขึ้นมา หากติดตามข่าวสารจากพม่าอย่างใกล้ชิด จะพบว่าฝ่ายต่อต้านยึดฐานปฏิบัติการทางทหารพม่าได้เรื่อยๆ ล่าสุดกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ โจมตีบก.ควบคุมยุทธการที่ สิบสอง ของพม่า ที่ตั้งอยู่บนถนนสายเอเชียหมายเลขหนึ่ง หรือ เอ เอช หนึ่ง ในจังหวัดกอกะเร็ก เมื่อยึดได้แล้วก็จับกุมทหารพม่าและยึดอาวุธได้อีกส่วนหนึ่ง แต่วงจรที่ตามมาคือทหารพม่าก็จะส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิด และมักเป็นการทิ้งระเบิดในพื้นที่ชุมชนของประชาชนที่บริสุทธิ์ รอบนี้พม่าส่งเครื่องบินยักษ์หนึ่งสามศูนย์มาทิ้งระเบิดที่วัดและชุมชน ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ต่อคำถามว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านมีโอกาสได้รับชัยชนะแบบเด็ดขาดหรือไม่ คำตอบคือมี แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก และต้องใช้เวลาอีกหลายปี กว่าจะถึงเวลานั้น ก็คงจะมีประชาชนเสียชีวิตไปอีกเป็นจำนวนมาก ทางออกที่สอง คือการนำคู่ขัดแย้งทุกฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจา เริ่มจากการเจรจาหยุดยิงก่อน ในภาวะที่พม่าประสบกับแผ่นดินไหว จนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน หลังแผ่นดินไหวจนถึงวันนี้ กองทัพพม่าทิ้งระเบิดไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ทำให้ประชาชนเสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบสอง ราย แม้ในช่วงวันหยุดเทศกาลตะจานหรือสงกรานต์ของพม่า ก็ยังไม่หยุดโจมตีในบรรยากาศที่ประชาชนกำลังเฉลิมฉลอง เพื่อคลายความเศร้าหมองจากโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหว บทบาทของอาเซียนที่ควรจะเป็นคือต้องกดดันให้ เอส เอ ซี หยุดยิง อย่างน้อยก็ชั่วคราว ในช่วงที่ทีมงานกู้ภัยยังไม่สามารถกู้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกมาจากซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนได้ และประชาชนจำนวนมากยังไม่มีที่อยู่ แม้ เอส เอ ซี จะเคยประกาศหยุดยิงชั่วคราวไปแล้ว แต่ก็ยังมีการสู้รบกันอยู่ ผู้เขียนมองว่าการประกาศหยุดยิงของ เอส เอ ซี ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้ว หากจะผลักดันให้เกิดการหยุดยิงที่แท้จริง อาเซียนหรือแม้แต่ไทยเองก็ต้องเข้าไปเป็นตัวกลางเพื่อเจรจา และมีมาตรการเพื่อลงโทษฝ่ายที่ไม่รักษาข้อตกลงหยุดยิง เมื่อมีการหยุดยิง วงเล็บที่ใช้ได้จริงแล้ว อาเซียนต้องเป็นเจ้าภาพเพื่อนำคู่ขัดแย้งทุกฝ่ายมาเจรจา แต่การเจรจาในประเทศที่แตกเป็นเสี่ยงๆและมีความขัดแย้งร้าวลึกขนาดนี้มา แปดสิบ ปีแล้ว ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย การเจรจาเพื่อนำไปสู่สันติภาพในพม่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ก่อนอื่นผู้เจรจาต้องทราบเป้าหมายของตนเองก่อน ว่านอกจาก เอส เอ ซี แล้ว ท่านต้องการเจรจากับใคร แน่นอนว่าคนที่เราไม่ได้ยินชื่อมาสักพักใหญ่ คือองซานซูจี ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรค เอ็น แอล ดี เราต้องเข้าใจก่อนว่าสงครามครั้งนี้เป็นปัญหาการเมืองที่เกิดจากรัฐประหารปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด หากจะแก้กันจริงๆ ก็ต้องแก้ปัญหาการเมืองไปควบคู่กับการเจรจาหยุดยิง ที่ผ่านมารัฐบาล เอ็น ยู จี พยายามส่งสัญญาณไปถึง เอส เอ ซี ว่าพร้อมจะเจรจาหากจำเป็น แต่ เอส เอ ซี เองก็ไม่ต้องการจะคุยกับ เอ็น ยู จี ผู้เขียนขอย้ำส่งท้ายบทความในสัปดาห์นี้ว่า หากมาเลเซียอยากเป็นประธานอาเซียนแบบโลกจำ การยุติปัญหาในพม่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง เหลือเวลาไม่มาก เรากำลังจะเข้าสู่ครึ่งหลังของปีแล้ว แต่การโน้มน้าวให้คู่ขัดแย้งทุกฝ่ายในพม่ามาเจรจากัน ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผู้เขียนยังเชื่อว่าเวลาจะอยู่ข้างผู้ที่มีความตั้งใจจริงเสมอ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ